อย
ผมสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
บุรีรัมย์ครับลูกเจ้าแม่ไทรทอง
อันนี้เราเข้าไปครั้งแรกป่ะ เราอยู่ที่นี่นานยัง
นานแล้วครับ
แต่หายไปไหนมานาน
ผม พักครับบาดเจ็บครับแล้วก็ติดทหาร
อ๋อนี่เพิ่งออกมา
ครับ
ก็คือก็ซ้อมอยู่ที่เดิมเลยที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไทรทองเนาะ
ครับ ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่าย
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
4-5คน 24
สูงเท่าไหร่เนี่ย
171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับรุ่งเรืองเล็กเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วยครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ดูกันไปก่อนครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนไปแก้ไขอาวุธก็ไปดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
อตก
อตกโอ้โหนานเลยนะเป็นไงวันนั้น
นานนะ แพ้ชันยุทธ
แพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
126ครับ
126วันนี้ต่อย125 ตั้งแต่วันนั้นปุ๊บหยุดไปกี่เดือนกี่ปี
ครับ ก็ประมาณปีกว่า
ปีกว่าผือไปแล้วทหารด้วย
ครับ
ก็เลยนี่เพิ่งได้ออกมา
ครับ
คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดไหม
เกิดแน่นอน
เมื่อกี้ลองสอบหนังย่าง125
ครับน่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไปนี้
ก็ 80% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 4-5 โลนะครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
มัน 60-70 ครั้ง
คนจังหวัด
จังหวัดชลบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากแฟนจังหวัดชลบุรีครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ เย็นนี้ชนะแน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดี
ครับผม
มากครับ
ครับ